สี่พันห้าร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ อืมโทรศัพท์เป็นอะไรเนาะ เน็ตเป็นอะไร สวัสดี สี่พันหกร้อย คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตจุดใหม่นิดนึงนะคะเพราะว่าน่าจะไม่ไหม้ น่าจะไม่ยอมไหม้ คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อะไรขึ้นเนาะ สวัสดี สี่พันสี่ร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝาก วันนี้เป็นอะไรเนี่ยกระตุกจะสิบรอบแล้ว งง ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ เน็ตเป็นไรไม่รู้ เดี๋ยวรอทูบ สวัสดี สี่พันสองร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ใครอยากบูชาของกดหนึ่งมาใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ใครอยากบูชาของกดหนึ่งมาค่ะ ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ใครอยากบูชาของกดหนึ่งมานะคะใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ใครอยากบูชาของกดหนึ่งมาเดี๋ยวหนึ่งจะพูดเรื่องการเข้ากลุ่มให้ฟังนะคะหลายคนเข้าใจผิดเรื่องการเข้ากลุ่มเยอะมากๆนะคะหนึ่งบอกแล้วว่าเพจปลอมเยอะมากนะคะตอนนี้เพจปลอมเยอะมาก ทุกคนค่ะเพจหนึ่งเหลือเพจเนี้ยเพจเดียวเลยค่ะพีรดาธนโชติจินดาภาษาไทยและพีรดาธนโชติจินดาภาษาอังกฤษเหลือแค่เพจนี้ลูกค้าฟังนะคะใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับหนึ่งคือลูกค้าที่บูชาสินค้าร้านหนึ่งบูชาอะไรก็ตามลูกค้าได้เข้ากลุ่มเหมือนกันหมดเลยลูกค้าบูชาอะไรก็ตามลูกค้าได้เข้ากลุ่มเหมือนกันหมดเลยใครอยากเข้ากลุ่มลูกค้าบูชาของแล้วก็เข้ากลุ่มได้เลยในกลุ่มมีแนวทางวางให้ค่ะทุกหวยทุกหุ้น ชอบเล่นหุ้นเล่นชอบเล่นอะไรเล่นนะคะฮานอยลาวรัฐบาลไทยชอบอะไรใส่อันนั้นนะคะชอบอะไรใส่อันนั้นนะคะหนึ่งเนี่ยให้แนวทางแบบนี้มาเป็นระยะเวลาสามปีก้าวเข้าปีที่สี่แล้วนะคะหนึ่งจะบอกว่าทุกอย่างให้เป็นเพียงแค่แนวทางหนึ่งไม่ตรัสรู้ได้หนึ่งไม่ได้มีสูตรคำนวณหวยหนึ่งไม่ได้มีคนทำพิมพ์หนึ่งร้อยเก้าบาทแคปหน้าจอแล้วทักไลน์ แคปหน้าจอแล้วทักไลน์นะคะ หนึ่งศูนย์เก้าสวัสดีพี่กบค่ะ ขอหนึ่งร้อยคนนะคะขอหนึ่งร้อยคนนะคะขอหนึ่งร้อยคนนะคะขอหนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยเก้าบาทนี้นะคะ คือ ถ้าลูกค้าเสียดายตังค์ไม่ต้องทำเลยนะคะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าทำไปแล้วดีขึ้นเฮงขึ้นปังขึ้น ขายของดีขึ้น ราบรื่นขึ้นถูกหวยบ่อยขึ้น ร้อยเก้าบาทถ้าลูกค้าอยากทำทำค่ะไม่ทำไม่สะดวกทำไม่เป็นไรนะคะใครแคปหน้าจอแล้วใครใครใครที่จะทำนะคะพิมพ์หนึ่งร้อยเก้าบาทแคปหน้าจอแล้วทักไลน์ พิมพ์หนึ่งร้อยเก้าบาทแคปหน้าจอแล้วทักไลน์ค่ะ ไม่จุดสามงวดล้มละลายเห็นไหมจุดงวดนี้อ่ะหนูบอกเลยว่าหนึ่งกลับมาจุดและหนึ่งก็มั่นใจว่างวดนี้มาแน่นอน หนึ่งมั่นใจว่างวดนี้รัฐบาลไทยมาแน่นอนเข้าแน่นอน มีความมั่นหน้ามั่นโหนกมากว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เข้าแน่นอน คนยังตามอยู่หนึ่งขอบคุณใครไม่ตามแล้วไม่เป็นไรหนึ่งถือว่าบุญบารมีหนึ่งมีเท่านี้มีคนให้หนึ่งมีคนตามเลขหนึ่งแค่นี้หนึ่งก็ดีใจแล้วไม่เป็นไร หนึ่งไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องมีคนมาตามเราเป็นเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านตลอดนะคะ แล้วเพจมันเป็นเพจใหม่ด้วยอ่ะคนดูได้ประมาณนี้หนึ่งก็โอเคแล้วได้ สี่พัน คน ห้าพัน คนหนึ่งก็โอเคแล้วไม่เป็นไร ทุกคนคะหนึ่งร้อยเก้าบาทนะคะค่าค่าครูนะคะทำพิธีนะคะทำพิธีของแผ่นสวดพลิกดวงชะตาหนึ่งร้อยเก้าบาทนะคะ ใครจะทำโอนหนึ่งร้อยเก้าบาทหนึ่งจำกัดยอดแค่หนึ่งร้อยคนนะคะเพราะทำพิธีวันพรุ่งนี้แล้วนะคะทำพิธีวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ ยอดเข้ามาแล้วสิบเจ็ดคนนะคะ ยอดเข้ามาแล้วสิบเก้า ยี่สิบคนแล้วค่ะได้อีกแปดสิบคนค่ะ ได้อีกแปดสิบได้อีกเจ็ดสิบห้าคนค่ะ ยอดเข้ามาแล้วสามสิบคนค่ะ หนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะ แต่ถ้าใครอยากทำบุญร่วมสร้างองค์ปู่โอนบัญชีนี้ได้เลยค่ะ ยอดเข้ามาแล้วสี่สิบคนค่ะได้อีกหกสิบคนค่ะ ได้อีกหกสิบคนนะคะใครอยากทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาได้อีกหกสิบคนนะคะตอนนี้มาแล้วสี่สิบสามคนสี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบคนได้อีกห้าสิบคนค่ะ ได้อีกสี่สิบคนค่ะ ได้อีกสามสิบคนค่ะ หนึ่งร้อยเก้าบาทได้อีกสามสิบคนนะคะ ได้อีกสามสิบคน มั่นใจเลขธูปปู่ส่วนใหญ่ทุกคนมั่นใจเลขธูปปู่หมด เพราะว่า ปู่ให้เราตลอด ตัวหนึ่งเองหนึ่งก็มั่นใจและหนึ่งก็ศรัทธาในปู่มากๆค่ะ ได้อีกยี่สิบห้าคนนะคะ พิธีสวดพลิกดวงชะตาหนึ่งร้อยเก้าบาทได้อีกยี่สิบห้าคน ได้อีกยี่สิบห้าคน แม่เรียกชื่องวดนี้ต้องรวยสามตัวตรงเท่านั้นงวดนี้ต้องรวยค่ะคุณกี้ จริงๆอ่ะคนดูประมาณนี้หนึ่งว่าโอเคนะคะ บุญบารมีเรามีเท่าไหร่เราให้ได้เท่านั้นค่ะ ไม่มีใครให้แล้วมันเข้าทุกงวดปังทุกงวดไม่มีค่ะ หาไม่ได้หาไม่เจอหาไม่มีค่ะ ตัวหนึ่งเองอ่ะสามงวดที่ผ่านมาหลุดหมดเลยค่ะเข้าแต่ตัวฟันเข้าแต่วิ่งรูด เพราะฉะนั้น งวดนี้ กลับมาจุดธูปปู่แล้วต้องเอาให้ปังเอาให้เฮงเอาให้หมานค่ะ เอาคักๆค่ะงวดนี้ งวดนี้ต้องเอาคักๆค่ะ เอาคักๆเท่านั้น หนึ่งร้อยเก้าบาทได้อีกสิบสี่คนค่ะหนึ่งร้อยเก้าบาทได้อีกสิบสี่คนค่ะใครอยากทำพิธีสวดพลิกดวงชะตา อ่ะ ทุกคนแคปหน้าจอฮานอยนะคะ นอยและลาวเลขธูปปู่จุดได้หนึ่งแปดสองนอยและลาวเลขธูปปู่จุดได้หนึ่งแปดสองนะคะ หนึ่งมั่นใจในปู่ และหนึ่งก็เชื่อว่าทุกคนก็มั่นใจในปู่ ใครแคปเลขธูปปู่แล้วกดหนึ่งมาค่ะใครแคปเลขธูปปู่แล้วกดหนึ่งมาค่ะขอบคุณค่ะแม่สุวรรณาใครแคปเลขธูปปู่แล้วกดหนึ่งมาค่ะ ฮานอยเน้นรอบปกติและ วี ไอ พี เน้นวิ่งรูดนะคะเน้นวิ่งรูดรอบปกติและ วี ไอ พี เน้นวิ่งรูดรอบปกติและ วี ไอ พี เน้นวิ่งรูดรอบปกติและ วี ไอ พี นะคะฮานอยนะ ขอบคุณนะคะพี่พันน้องพีคลูกรักแม่สี่ขอบคุณนะคะจุดธูปเวลาเดิมใช่ไหมใช่แล้วค่ะ ไลฟ์เวลาเดิมค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะฮานอยวันนี้หนึ่งฟันเจ็ดเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์เน้นรอบปกติและ วี ไอ พี ใครแคปหน้าจอแล้วกดเจ็ดขึ้นมาค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดเจ็ดขึ้นมาค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดเจ็ดขึ้นมาค่ะตัวเจาะตัวเต็มลงให้แค่ในกลุ่มเท่านั้นนะคะตัวเจาะตัวเต็มหนึ่งลงให้แค่ในกลุ่มเท่านั้นนะคะตัวเจาะตัวเต็มหนึ่งลงให้แค่ในกลุ่มเท่านั้นนะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดเจ็ดขึ้นมาโอเคค่ะคุณคิตตี้สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะสวัสดีคุณดวงพรค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดเจ็ดขึ้นมาค่ะลูกค้าขา เดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์แล้วนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์แล้วนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์แล้วนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะฮานอยนะคะ เอ่อฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี แต่หนึ่งจะขออนุญาตเน้นที่รอบปกติและ วี ไอ พี นะคะฟันที่เจ็ดนะคะฮานอยนะคะ สาธุด้วยนะคะพี่ชุติการวันมูลนะคะ
เฮ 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 จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาทรงน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้าเอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ระหงบุพชาติองค์นาชีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง